อ่าอันนี้เป็นวิธีแลกเหรียญนะครับ ก็กดเข้ามาที่ wallet นะครับ wallet ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงกลาง กดจุดสามจุดเนี่ยนะครับ กดถอนครับ เนี่ยเมนูนี้นี้ถ้ามีเหรียญมันก็จะขึ้นเหรียญนะครับ เข้าไปครับ กดกดไปโอนไปคริปโตนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กด World Change ครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้ผมจะสอนเป็น Binance นะครับ เข้าไปครับ แล้วก็กลับมาที่ Binance นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับว่า ดับเบิลยู ไอ ดี นะครับ กดซื้อครับ แล้วกดจุดสามจุดด้านบนนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วจะมีคำว่าฝากขึ้นมาครับ เราก็กดฝาก แล้วก็กด Ethereum อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ก๊อปตัวนี้เข้ามากับ address ตรงนี้นะครับ ที่อยู่กระเป๋า แล้วก็มาวางตรงนี้ครับปึ๊บเสร็จ แล้วก็ดำเนินการต่อครับ แล้วก็กดสูงสุด แล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ พอเราโอนเหรียญเสร็จไปแล้วปุ๊บ กลับมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด buy sell ตรงกลางนี้ชึบแล้วก็กดสลับครับ เนี่ยให้ข้างล่างมันเป็นบาทนะ หรือว่าเรามาเลือกเองก็ได้ แล้วก็กดค้นหาตรงนี้เป็นเป็นเหรียญเวอร์นะครับ ดับเบิลยู ไอ ดี นะ แลกไปยังไทยบาทเนี่ยครับ แล้วกดจำนวนสูงสุด หรือว่ากี่เหรียญก็กดเข้าไปครับ แล้วก็พอแลกเสร็จใช่ไหมครับ กดปึ๊บ พอแลกเสร็จเดี๋ยวมันก็กดให้ยืนยันนะครับ แล้วก็มาที่กระเป๋ามุมขวาล่างเนี่ยครับ แล้วก็กดถอนได้เลยครับผม ถ้าใครก็ใส่รหัสแนะนำให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยกดตรงนี้แนะนำเพื่อนนะครับ มันจะมีใส่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับ ถ้าคนยังไม่เคยใส่มันจะมีอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือทักแชทมาเนี่ยครับ ใส่ตัวนี้ พี วาย ซี แอล เอ็ม เก้า ดี พี นะครับผม ติดขัดตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้ครับผม